สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หมูกรอบเฮาสิ้นสุดเรียบร้อย กรอบๆ เลย กะเพราหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักๆ เบิ่ง งามหลาย เฮ็ดไว้ก็จักสิได้ขายอยู่บ่เนาะมื้อนี้ คือว่าเป็นตาเงียบแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เงียบปานบักหอยเข้าไงเด้พี่น้องมื้อนี้ จักว่าได้เงินจักบาทมื้อนี้ โอ้ย มื้อเช้าเพิ่นก็ไปตลาด แล้วเมื่อยหลาย เขาสิไปเมือบ้านบ่มีรถรับส่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย แหกขี้หูขี้ตา ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 4 ตี 5 ไปละยันยันยันโลดละ มอเตอร์ไซค์วินรับจ้าง เที่ยวละ 70 บาทพี่น้องเอ้ย เขาไปรับไปส่งเฮานะ ขายไปก็สิได้แต่ค่ารถแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบาๆ หน่อยลูก เบาๆ หน่อยค่ะคุณลูกขา เบาได้เบาเลยลูก เบานิดนึงนะลูก ลูกจ๋า ลูกแม่ เบาได้เบาค่ะ พี่น้อง เบิ่ง ข้าวเศษข้าวเหลือ เอาโฮยไว้ให้เพิ่นกิน เพิ่นพากันมาเป็นฝูงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เกาะตามมันข้างอันเฮือนเพิ่น จิกจักจิกจัก นกกระจอกน้อย ตัวนั้นเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นคือเศร้าแท้ เพิ่นย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นสิไปทางเขาบ่ว่า เพิ่นคือเศร้าแท้ เป็นหยังคือเศร้าแท้ลูก นี่ กินเข้าไปอ้วนอุดตุ๊ดเด้พี่น้อง ข้าวเศษข้าวเหลือก็เอาไว้ให้นก ได้บุญสุนทานไปเด้พี่น้องเนาะ ป๊าด ลูกหลาแม่มาคืออันเหงา คือเศร้าแท้ ใส่แม่เบิ่งแหน่ หมู่เขาร่าเริงกันแตกสวดๆ ตุกสิจั่งมานั่งเหงาซอกงอกจั่งซี้ลูก หือ เป็นจั่งใด ไปทางเขาแล้วบ่ลูก คือเศร้าแท้ลูกหลาแม่ เขาตอดข้าวตอดน้ำกินเบิ่งพี่น้อง มันคุ้นส่ำใด มันบ่ย้านแต่เฮาเลย เฮาถ่ายรูปมันก็ให้ถ่ายได้นี่เบิ่งนี่ โอ้ย เป็นตาลิโตน อ้าว เว้าไปจ้อยนั่น นึกว่าเพิ่นบ่อันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นง้อยเสาไฟ นกกับคนอยู่นำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ย้าน หอยอ่อนตอน บางทีเรากระโดดจากพุ้นแล่นมาพี้อีก เบิ่ง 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 นกน้อยทำรังแต่พอตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย